สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเดือนนะคะ เป็นหนึ่งในผู้นำทีม ดี ทู พี ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ของธุรกิจ เพย์ออล ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำแผนการตลาดในตำแหน่ง Silver นะคะ ในตำแหน่ง Silver นั้นเบื้องต้นเราทุกคนต้องสมัครสมาชิกในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจะเป็นค่าสมัครและเอกสาร สองร้อย บาทจะเป็นค่าประกันอุบัติเหตุกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ เมื่อเราสมัคร สามร้อยห้าสิบ บาทแล้ว เราก็จะได้เป็น member ของ เพย์ออล ค่ะ เราเป็น member แล้วเราต้องการขึ้นตำแหน่ง Silver เราก็ทำการสั่งซื้อสินค้า เพย์ออล ให้ครบ หนึ่งพัน พี วี ค่ะ เมื่อเราครบ หนึ่งพัน พี วี แล้ว เราก็จะได้เป็นนักธุรกิจรับรายได้ตามแผนการตลาด สี่ ช่องทางดังนี้ค่ะ รายได้ข้อที่หนึ่ง ค่าแนะนำซื้อสินค้า First Order Bonus นะคะ เจนหนึ่งหมายถึงเพื่อนที่เราชวนมานะคะ เจนสองหมายถึงบุคคลที่เจนหนึ่งชวนมานะคะ เราจะได้รับรายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจนหนึ่ง เราจะได้รับรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเจนสองนะคะ เช่น เจนหนึ่งซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน พี วี เราจะเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งพัน ก็จะได้ สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็เจนสองซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน พี วี คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ หนึ่งร้อย บาทค่ะ รายได้ข้อนี้นะคะ เราจะได้ สอง ขั้น เจนหนึ่งและเจนสองค่ะ ต่อไปดูรายได้ข้อสองและสามกันดีกว่าค่ะ มาดูรายได้ข้อสองและข้อสามกันค่ะ ข้อสอง ค่าบริหารทีมอ่อน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้อสาม ค่าบริหารทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาดูแผนภาพฝั่งขวามือกันนะคะ เราสมมุติให้ทีมอ่อนมี สองพัน พี วี ทีมแข็งมี ห้าพัน พี วี ค่ะ เรามาดูการคำนวณค่ะ เริ่มที่ค่าบริหารทีมอ่อนก่อนนะคะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราก็เอา สองพัน พี วี คูณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะมีรายได้ข้อนี้ สี่ร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ค่าบริหารทีมแข็งบ้างนะคะ เราจะเอาทีมอ่อนเป็นตัวตั้งแล้วก็ตัดให้เท่ากันนะคะ เป็นสีส้มๆ สองพัน พี วี ใช่ไหมคะ แล้วก็ สามพัน พี วี เราเก็บสะสมไว้รอบหน้านะคะ ค่าบริหารทีมแข็งเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เอา สองพัน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่า ก็เท่ากับ สองร้อย บาทค่ะ สองข้อนี้ทีมอ่อนและทีมแข็งรวมกันก็จะเป็น หกร้อยสี่สิบ บาทค่ะ เป็นไงบ้างคะ เยี่ยมเลยใช่ไหมคะ ไปเรามาดูรายได้ข้อสี่กันบ้างค่ะ รายได้ข้อสี่ ค่าบริหารลิขสิทธิ์ Matching Bonus รายได้จากทีมแข็งนะคะ รายได้ข้อนี้ทุกคนจะร้องว้าวๆกันมากเลยนะคะ เจนหนึ่งได้เท่าไหร่เราได้รับด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจนสองได้เท่าไหร่เราได้รับด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจนสามได้รับเท่าไหร่เราได้รับด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูตัวอย่างการคำนวณรายได้ดีกว่าค่ะ เจนหนึ่งได้รับรายได้ข้อสาม หนึ่งพัน บาท เราก็จะได้รับด้วย หนึ่งพัน บาทค่ะ เจนสองได้รับรายได้ข้อสาม หนึ่งพัน บาท เราก็จะได้รับด้วย ห้าร้อย บาทค่ะ เจนสามได้รับรายได้ข้อสาม หนึ่งพัน บาท เราก็ได้รับด้วย สามร้อย บาทค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ข้อนี้เป็นข้อที่เราทุกคนจะต้องเร่งฝีมือในการบริหารทีมงานให้ทีมงานเก่ง เพื่อที่จะได้รับรายได้กันทั่วหน้าเลยค่ะ ไปเรามาดูแผนการจ่ายเงินดีกว่าว่าจะมีรอบการจ่ายเงินอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากเราตื่นเต้นจากรายได้สี่ช่องทางกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูรอบการจ่ายผลตอบแทนกันดีกว่าค่ะ รอบการจ่ายผลตอบแทนมีการจ่ายเป็นแบบรายสัปดาห์และรายเดือนนะคะ รายสัปดาห์รายได้ที่เกิดจากข้อหนึ่ง สอง และสาม บิลคะแนนส่วนตัวหมายความว่าบิลที่เราซื้อสินค้า เพย์ออล นั่นเองค่ะ รอบวันที่หนึ่งถึงเจ็ด เราจ่ายวันที่สิบสองค่ะ รายได้รอบวันที่แปดถึงสิบห้า เราจ่ายวันที่ยี่สิบ รายได้ที่เกิดจากวันที่สิบหกถึงยี่สิบสาม เราจ่ายวันที่ยี่สิบแปดค่ะ รายได้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงสิ้นเดือน เราจ่ายวันที่ห้าของเดือนถัดไปค่ะ และรอบการจ่ายรายเดือน ข้อสอง สาม และสี่นะคะ บิลรักษายอด บิลรักษายอดหมายความว่าบิลที่เราซื้อสินค้า Lazada Lotus Big C ดูหนังฟังเพลงเติมเงินมือถือ จ่ายบิลจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ดูหนังฟังเพลง กิน เอ็ม เค เค เอฟ ซี ต่างๆพวกนี้นะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา การคำนวณรายได้ที่เกิดจากวันที่หนึ่งถึงสิ้นเดือน เราจะจ่ายผลตอบแทนในวันที่สิบสองของเดือนถัดไปค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สุดยอดเลยใช่ไหมคะ และรายได้ที่เกิดจากข้อสองถึงข้อสี่ เราจะโอนเข้าบัญชี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเก็บไว้รักษายอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ การรักษายอดนั้นเราจะต้องรักษายอดล่วงหน้า สองร้อย พี วี นะคะ ท่านใดสนใจร่วมธุรกิจ เพย์ออล กับเดือนนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ ส อง แปด สี่ แปด ศูนย์ นะคะ ไลน์ก็ใช้เบอร์นี้ได้เลยค่ะ เดือนนะคะอยู่ทีม ดี ทู พี ทีมออนไลน์อันดับหนึ่งของธุรกิจ เพย์ออล เราพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนให้สำเร็จและรวยไปพร้อมๆกัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสักคนเดียวนะคะ มาร่วมทีมกับเดือนนะคะ เรามีเว็บขยายสายงานให้ทุกท่านไปใช้ฟรีๆ มีสอนการทำตลาดออนไลน์ สื่อออนไลน์ ให้ทุกท่านไม่ต้องห่วงนะคะ เราพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกๆคนเลยค่ะ ติดต่อมานะคะ